ชีวิตต่างแดนอยู่ยากแต่ต้องอยู่ให้ได้ เมื่อชีวิตเจอความลำบากเราจะต้องสู้ยังไง เมียฝรั่งต่างแดนปัญหาใหญ่คือเงินเงินทองทองครอบครัว มันอยู่ยากแต่ทำไมพวกเราต้องอยู่ให้ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพูดในมุมชีวิตเนาะ ปัจจุบันมันก็ยิ่งอยู่ยากนะคะ อยู่ยากมากๆกับโรคโควิดเนาะ ยิ่งแสนทรมานในหัวใจนะคะ มีเงินแต่ไปไม่ได้นี่ก็ยิ่งเจ็บปวด เมื่อก่อนนะคะ เราเลือกเพียงแค่ว่าชีวิตเนาะ คุณค่า การที่เราไม่ได้ไปเมืองไทยอย่างน้อยเรามีเงินส่ง แต่ปัจจุบันนะคะ เราพร้อมที่จะมีเงินแล้วก็พร้อมนะคะ ที่จะไปดูแลได้เนาะ แต่กลับเกิดโรคโควิดที่มันเกิดขึ้น ตอนนี้ยิ่งอยู่ยากกันทั่วหน้านะคะ ทุกๆคนเนาะ มีเงินในกระเป๋าก็ใช่ว่าจะทำอะไรได้ดั่งใจมันมีความรู้สึกที่อัดอั้นในหัวใจของพวกเราเนาะ เมียฝรั่งก็ปรับทุกข์นั่งคุยกัน โอ้โห บอกเลยว่าทุกคนกลุ้มใจเสียใจกับความรู้สึกแย่ๆในช่วงนี้ แต่เราจะต้องทำยังไงนะคะ เราต้องอยู่ให้ได้ ถึงแม้จะอยู่ยากนะคะ เพราะปัจจุบันมันเป็นกันทั่วโลก เออ เรื่องโควิดเนี่ยนะคะ อืม ทำใจจริงๆ กับสิ่งที่เกิดขึ้น คิดเพียงแค่ทุกๆวันเนาะ ตอนนี้นะ ยายจ๋าไม่มีเป้าหมายอะไรมากมายเลย เป้าหมายตอนนี้นับวันต่อวัน จริงๆ <laughs> นับวันต่อวันนะคะ ขอให้มีความสุขวันต่อวัน วันนี้ยังไม่ได้ข่าวว่าครอบครัวเราติดโควิด หรือยังไม่ได้ข่าวคนใกล้ตัวเป็นนั่นเป็นนี่ อันเนี้ยถือว่าโชคดีละนะคะ แล้วเรื่องระบบการที่จะไปเมืองไทยหรืออะไรเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยเนาะ ก็เลยไม่ไม่เขาเรียกว่าทำยังไงอะ ทำยังไงอะ ให้เรามีพลังอะ มันเหมือนหลอกตัวเองไปวันๆ แล้วก็หลอกแม่ไปวันๆ เช่นกันนะคะ ในความรู้สึกต่างคนต่างอยากไปหา ต่างคนต่างอยากกอด อยากมีกำลังใจ มีพลังที่สุด แต่สิ่งที่ควรทำในตอนนี้ก็คือเข้มแข็งกันทั้งสองฝ่าย แล้วก็ดูแลสุขภาพ อ่า ตัวเองก่อนเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เอาความสำคัญในปัจจุบันก่อนเนาะ เนาะ ชีวิตผ่านพ้นมาได้จนถึงทุกวันนี้ก็ถือว่าเราเก่งแล้วนะคะ เนาะ แต่ช่วงนี้ทุกคนต้องเข้มแข็ง ยายจ๋าอยากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะ เรามาอยู่จุดนี้แล้วเนาะ เราก้าวมาแล้วนะคะ คำว่าถอยหลัง เนี่ย ถ้าไม่มีอะไรอยู่ในมือเรา เราไม่ยอมถอยหลังแน่นอน ชีวิตเรามาจนถึงวันนี้แล้วนะคะ และก็ช่วงระหว่างที่เรามาอยู่ บางคนมา ห้า ปี เจ็ด ปี สิบ ปี เราสร้างอะไรได้มากมาย จงเก็บสิ่งนั้นมาเป็นความภูมิใจนะคะ อ่า เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีพลังต้องสู้ต่อไป เดี๋ยวมันต้องผ่านพ้นไปนะคะ สิ่งสำคัญตอนนี้เราพยายามดูแลสุขภาพเราให้แข็งแรงเนาะ สุขภาพเรานะคะ หัวใจเรา จงภูมิใจในตัวเอง รักตัวเองให้มากนะคะ เพราะถ้าเมื่อไหร่เราทำแล้วเรามีความสุข เนาะ เราก็จะส่งความสุขนั้น แบ่งปันความสุขนั้น ไปให้พ่อแม่พี่น้องกับคนที่เรารัก เราห่วงใยอย่างความ เขาเรียกว่าภาคภูมิใจในหัวใจของเรา อย่าเอาสิ่ง แย่ๆหรือคำพูดไม่ดีนะคะ มากดดันให้เรารู้สึกแย่บางครั้งเราช่วยเขาเพราะห่วงใย เราอาจเจอคำพูดที่ยังไม่พอดีไม่พอให้ไม่พอกลับมา แต่จงภูมิใจนะคะ เราทำได้แค่นี้ เนาะ และสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราแต่ละเรื่องนะคะ ไม่ว่าเรื่องร้ายหรือดี มันจะเป็นสิ่งให้เราคิดได้ อย่างเรื่องดี นะคะ กำลังใจมันก็จะเป็นพลังให้ภูมิใจ แต่เรื่องร้ายเจ็บจี๊ด แต่ก็จะทำให้เราตัดใจได้นะคะ ไม่ว่ากับใครทั้งนั้น เนาะ ไม่ว่ากับใครทั้งนั้นนะคะ มันถึงเวลาของมันมันก็จะ อ่า ก้าวผ่านก้าวข้าม ห่างกันไป เหมือนกับหมดภาระหน้าที่ แต่ภาระหน้าที่นั้นจะหมดไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ปล่อยวาง อันนี้คือความจริง ความจริงในสิ่งที่พวกเราทิ้งเขาไม่ได้นะคะ เนาะ ก็เหมือนไปฟังน้อง อ่า บ่นคุยเรื่องวิดีโอ บางครั้งการพูดคุยในวิดีโอมาเล่าสู่กันฟังเนี่ย มันเป็นการบำบัดจิตเราอย่างหนึ่งเนาะ ใครหลายคนอาจจะบ่นว่าอายนะคะ มาคุยวิดีโอเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟัง แต่จริงๆแล้วอย่าลืมนะคะ คนเป็นโรคจิตหรือคนที่เป็นโรคซึมเศร้า เรายังต้องเสียเงินไปหาหมอ เพื่อที่จะบำบัด ให้เรารู้สึกดีนะคะ อ่า พอพูดคำว่าหมอปั๊บทุกคนเชื่อนั่นคือการรักษา จริงๆแล้วเราบำบัดได้ด้วย อ่า การชมวิดีโอของเพื่อนพี่น้อง การขึ้นมาเล่าพูดคุยคือการระบายนะคะ อย่าได้แคร์เนาะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งตัวยายจ๋าเช่นกันมีความรู้สึกว่าถ้ายายจ๋ารู้สึกอัดอั้นในหัวใจนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรยายจ๋าก็จะพูดกับเพื่อน เนาะ พูดกับเพื่อนพูดทุกอย่างหลายๆคนก็มีคำถามเข้ามาเรื่องอ่ะไม่จำเป็นอ่ะเธออย่าพูดมากกับเพื่อนอ่ะเหตุผลเพราะว่าเพื่อนไม่เก็บให้เราหรอก แต่ตัวยายจ๋าจะมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งนะคะว่าถ้าเมื่อไหร่เนาะ เรื่องไหนเป็นความลับ เนาะที่เราไม่อยากให้ใครรู้และไม่อยากให้ใครไปพูดต่อเราก็ไม่ควรพูดออกมาถูกไหมแต่สิ่งไหนที่ยายจ๋าพูดออกไปแล้ว ยายจ๋าไม่สนใจว่าใครจะเอาไปพูดที่ไหนเพราะยายจ๋าปล่อยออกไปแล้วแล้วยายจ๋าสบายใจ นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราอยู่กับเพื่อนพี่ทุกคนไม่มีใครมีความสามารถเอาคำพูดของเราหรือว่าคนนี้มาพูดว่า เฮ้ยฉันได้ยินเขาพูดเรื่องเธออย่างนั้นอย่างนี้นะมาตบเราได้ เพราะเรานิ่งและหยุดอยู่กับตัวเองนะคะ ความหมายคือเราเราช่วยเหลือตัวเอง การพูดคุยออกไปคือบำบัดหัวใจเราพูดแล้วโล่ง เพราะยายจ๋าเคยน็อกเป็นโรคไมเกรนมาแล้วนะคะเนาะกับเก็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 บแน่นหน้าอกนะคะ เป็นลมหงายตึม ตั้งแต่นั้นมา <laughs> ขอให้ได้พูดแล้วมันโล่งนะคะ แต่เราไม่พูดให้คนเจ็บปวด พูดไม่พูดให้คนเสียหาย เอ่อ ไม่พูดใส่ร้ายใคร ความระบายในสิ่งของเราในเรื่องของเราที่เราเป็นเราเจอ มันเป็นการบำบัดให้หัวใจเราโล่ง แต่คนจะฟังจะออกแนวคิดหรือมุมมองอย่างไรก็ตามนะคะ แต่สิ่งที่ย้อนกลับมา มันอาจจะเป็นมุมคิดของเพื่อน อ่า เป็นแนวคิดอีกแนวหนึ่งที่เราไม่ได้คิดอ่าน เป็นสิ่งที่เรานึกไม่ถึง มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเออเนาะ จริงๆแล้วถ้าเราเป็นคนที่พร้อม อ่า เปิดรับความรู้หรือแนวคิดของคนอื่น ยังไงตัวเรา ก็เป็นคนที่มีโอกาสได้เรียนรู้ตลอดเวลานะคะ ก็อย่างเข้ามาใน YouTube เนี่ย ยายจ๋าบอกเลยว่าต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆเจ้าของเรื่องทุกเรื่องราวเลยนะคะ ที่ได้มาพูดคุยกับยายจ๋าเนาะ ได้มาเติมพลังและกำลังใจ และหนึ่งสิ่งสำคัญแรงบันดาลใจนะคะ และแรงกระตุ้นที่ให้ยายจ๋ามีวันนี้ก็คือคอมเมนต์ ของพี่ๆน้องๆที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะ พูดคุยหรือเล่าต่อว่าเออเนาะ เหมือนนั่งฟังเรื่องของตัวเองเลย โห แบบเนี้ยเจอมาเยอะ มันผ่านมาแล้วกับชีวิตของฉัน เห็นไหมทุกคนผ่านปัญหามามากมาย แล้วอยากให้น้องๆหรือพี่ๆทุกๆคนที่กำลังเจอหรือกำลังเจ็บปวดเนี่ย มันเจ็บอะ มันเจ็บอยู่แล้วนะคะ เจ็บสุดๆ อ่า เจ็บแบบวางไม่ได้เนี่ย ทีนี้เราเปิดใจมาฟังคนอื่น มีความรู้สึกว่า เออ ไม่ใช่แค่เรา นะ คำนี้มันจะเป็นการตัดความรู้สึกแย่ๆของเราออกไป ความรู้สึกที่ไม่ดีที่คิด อ่า ทำร้ายหัวใจตัวเองออกไปจากตัวเรานะคะ เนี่ยเราจะทำยังไงให้มีจุดนี้ แล้วเราจะดึงสติมาอยู่กับตัวเองได้เร็วนะคะ ได้มากขึ้น และรู้จักฟังรู้จักนิ่งนะคะ เขาเรียกว่าอยู่เป็นเย็นได้ใจเราสบาย อันนี้คือความจริงของชีวิตถ้าเราทำได้นะคะ ธรรมดา อืม ตัวยายจ๋าก็ไม่ใช่ว่าเก่งหรือใจเย็นสุดๆ ปี๊ดเหมือนกัน แต่ปี๊ดแล้ว หึ ไม่ไหวอะ วางดึงตัวเองกลับนะคะ คือการหายใจลึกๆ แล้วค่อยปล่อยออกมา มันก็ช่วยได้ ลองฝึกดู มันอาจจะยากในช่วงแรกๆ กับคำพูดของคน แต่พอเรา มองแล้วเฮ้อ เขาเป็นอย่างนั้น สไตล์บางคนนะคะ การคุยกับเพื่อน เขาต้องการระบายในอารมณ์เขาแต่กลายเป็นการใส่เพื่อน จริงๆแล้วเราอยู่ในหมู่มากนะคนที่ตัดสินคือหมู่มากไม่ใช่แค่เราเหมือนบางคนน่ะอยู่ในเพื่อนห้าหกคนเรามานั่งใส่เพื่อนอีกคนนึงอ่ะคือติเอ่อเขาแย่หรือเขาไม่มีอะไรดีเลยในสายตาของเธอแต่คนที่โดนติไม่ได้เสียนะในกลุ่มเพื่อน เนาะ คนที่พูดแบ๊บๆอยู่อ่ะ จะดูไม่ดีเลย เพราะฉะนั้นเราจะเลือกเป็นส่วนไหนนะของกลุ่มเพื่อน เราจะเลือกเป็นคนวิจารณ์เพื่อนหรือเป็นคนคอยให้กำลังใจเพื่อนเราจะเลือกเป็นคนที่ยิ้มกับทุกๆเรื่องหรือกับคนที่โมโหในทุกๆเรื่องอันนี้เป็นสิ่งที่ เราทุกๆคนมีอยู่ในตัวนะคะไม่ใช่โลกสวยแต่มองอย่างเข้าใจว่าเธอเป็นอย่างนั้นฉันไม่ใช่นะคะอ่าเราไม่ใช่ดีแต่ปีดให้ถูกที่อ่าถูกเวลานั่นคือสิ่งสำคัญในหัวใจไม่ว่ากับครอบครัวกับเพื่อนและกับทุกๆคนนะ เนาะการโวยวายไม่ใช่เรื่องที่ทำให้เราชนะ แต่ บางเรื่องราวต้องพูดด้วยเหตุผล พูดอย่างมีสตินะคะบางครั้งถ้าเดือดเดือดมันให้เต็มที่เดือดแล้วให้มันเคลียร์นะคะนะนั่นคือจุดหนึ่งที่เราอยู่ในต่างแดน บางครั้งเก็บกดมากไปทรมานในหัวใจปั้งออกไปแล้วอย่าได้แคร์ ถ้าเราคิดว่านั่นคือสิ่งที่ทำให้เราโล่งใจ ไม่คาในหัวใจตัดปุ๊ดออกไปนะคะเนาะเนาะชีวิตเมืองนอกชีวิตในต่างแดนของเรานะคะเนาะมันต้องสู้ต่อไปจะไม่กลับหลังแน่นอนถ้ายังไม่ได้ดีอันเนี้ยคือหัวใจมี เอฟ ซี ขอมาเดี๋ยวลองมาฟังกันดูปิดท้ายรายการนะจาก เอฟ ซี ที่ขอกำลังใจตรงนี้ให้กับตัวเองนะคะทุกคนคลิปนี้ยายจ๋าฝากไว้แค่นี้ค่ะเนาะผิดตกขออภัยลองอ่าลองตามคำขอนะคะเนาะสวัสดีค่ะ